ออกทางไหนอ่ะ
เจ้า
อุ้ยจะมีหมดเวลาเหรอ
ลืมอ้ายได้ลงคอ ที่ผ่านมาเคยฮักอ้ายบ่ น้องหลายคน อ้ายฮักไผบ่ได้อีหลีหัวใจอ้ายนี้ ถึงน้องสิเป็นของเขา ฮักเจ้าคนเดียว
โอ้ยหันมาเด้อมาละ
ฝากเจ้าให้เขาดูแล ถ้าเขาบอกแค่ให้คืนมาเด้อ อ้ายยังฮักน้องเสมอ แม้ว่าเธอเป็นของคนอื่
โอ้ยทำไมมันไม่ชัดวะ
น
ไฟไฟมาเออ
ผู้สาวเอ้ย ผู้สาวเอ้ย อ้ายคิดฮอดเด้อโคราชเอ้ย
ได้ไหม
ผ่าตัดหัวใจ
ไม่ได้อะ
บ่ต้องใช้ยาชามือขวา อ้ายบ่ชาไปทั้งใจ ผู้ไว้เด้อน้องลาอ้ายฮักเจ้าหลายหัวใจฮักเจ้าบ่มีเสื่อมคลาย
ไปเถอะยายแม่ฉัน
อ้ายเฝ้าฮักเจ้าจนวัน เจ้าใจร้ายลืมอ้ายได้ลงคอที่ผ่านมาเคยฮักอ้ายบ่ น้องหลายคน พร้อมกัน อ้ายฮักไผบ่ได้อีหลีหัวใจอ้ายนี้สิมีแต่เจ้า ถึงน้องสิเป็นของเขา
โอ้ยหมดเวลาแล้วนี่ก่อนเด้อไปก่อนเลย
ฮักเจ้า เสมอ
บอกพี่จ้าโอ้ย
ฝากเจ้าเขาดูแลถ้าเขาบอก
กระโดด ไป กระโดด
อ้ายอยากฮักน้องเสมอ
มาแกรถด้วยจะไปทาง
แม้ว่าเธอเป็นของคนอื่น อ้ายอยากฮักน้องเสมอ
เป็นของคน
ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับผู้สาวของคู่เตยครับผม อาซิโบนาฮักพอคุเตยดอกครับผม แต่ฮักเดียวใจเดียวครับผม สวัสดีนะครับผมขอแนะนำตัวเองนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาในนามของโตโน่นะครับ ผมมาในนามของผู้ชายที่ชื่อว่าน้อยนะครับน้อย โตที่นครพนมแต่ว่ามาขายส้มปลาน้อยที่ยโสธร ครับชีวิตทุกอย่างผมก็โอเคดีครับราบเรียบดีแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าส้ม แต่มันมีปัญหาครับ เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ในหนังเขาชื่อว่าปลา ก็ให้ผมเรียกเขาว่าคุณปลา แต่ในชีวิตจริงเขาเป็นครู แฟนคลับเขาก็เยอะ หน้าตาก็จิ้มลิ้ม ขอเสียงแฟนคลับครูเตยนะครับผม ท่านผู้ชมครับพบกับเพลงต่อไปของครูเต้ยครับผม สวัสดีแฟนของครูเต้ยทุกคน
อ้ายฮักไผบ่ได้อีหลี หัวใจอ้ายนี้สิมีแต่เจ้า ถึงน้องสิเป็น